โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกานี่วัยรุ่นดูไบนี่วัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Atelier Yumia The Alchemist of Memories The Envisioned Land นะท่านผู้ชมนะโอ้โหเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแบบว่าแนว ต่อสู้ผจญภัยนะฮะท่านผู้ชมนะต่อสู้ผจญภัยแล้วก็เป็นแบบว่า บวก turn-based ด้วยนะท่านผู้ชมนะตัวเกมนี้นะครับจะมีความแบบบวกกับ turn-based ด้วยนะครับภาพค่อนข้างสวยนะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับอย่าได้คลิปเลยนะคนดูนี่เป็นแนวแบบว่าเหมือนกับเจ้าตัวเกมGenshin Impact นะแต่ว่าจะเป็นการแบบต่อสู้แบบ turn-based ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะวู้ฮู้นี่ลุยน้ำไปด้วยเป็นสาวสวยนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยเราเก็บของพวกนี้ได้ด้วยนี่หว่า
飲みやすさを考えて作る工程が
บากาโอเค
一番難しいっていう。
นี่ ยิงลำหัวมันได้คนดู
見えた。
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่จะค่ำแล้ว บ้าเอ้ย ไปวิ่งไปเลยดีกว่าคนดูโอ้แป๊บเดียวจะค่ำแล้วว่ะคนดู ไปตรงไหนวะโอ้ยทำไมเราไม่ลอย zipline มา ทำไมเราไม่ลอย zipline มาคนดู ไหนโอเคไปขึ้นไปฝั่งนี้นี่บันได ไปเลยครับ อันนี้แบบ demo นะมีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะ PS4 PS5 แล้วก็ Nintendo Switch นะท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่กำลังหาเกมมาเล่นเบื่อๆก็แนะนำเกมนี้นะครับไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะเกมนี้เนาะ เสียใจด้วยนะจ๊ะ บากายาเล ไปเลยครับปึ๊บ โอเคไปฝั่งไหนต่อ อ๋อรู้เรื่องโอเค start quest นะฮะมันได้ทำอะไรวะ
厄介そうだけど、退治しないと。
มันมีอะไรอยู่ข้างบนนี้โอเคอยู่ด้านบนนะครับวิ่งกันไปก่อน
もうすぐ着きますよ。
Sakura Hills นะ แววมาแล้วว่ะ skip เลยครับไม่ดูเว้ยไป quest นะครับวิ่งทำ quest ก่อนนะตอนนี้
木の実には超高性能ゆえに。
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
松明代わりとしても機能します。
เกมก็จะเป็นแบบว่าแนวมุมมองคนที่ 3 นะ เป็นแนว action RPG บวกกับ ผจญภัยนะครับท่านผู้ชมนะ turn-based ผจญภัยด้วยนะครับอุ้ยอุ้ยทำไมภาพสวยจังเลยอ่ะพี่ โอ้โหภาพสวยจัดๆเลยนะฮะคนดูนะ ทำไมภาพสวยจังเลยวะ นี่โอ้โหเกมภาพแบบสวยจัดๆเอาล่ะคนดูไปกันต่อทีนี้มันให้เรามาทำอะไรวะโอเคเก็บหินตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เรียบร้อย
これって。
ปึ๊บ เรามาสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้ดีกว่าคนดูมา
当然。
โอ้โหทีมเราโหยังโหด <laughs> เราไม่ต้องลงมือเองเลยนี่ว่า ลูกทีมเราโหดจัดนะเวลาเราแบบเข้าปะทะนะครับมันจะมีตัวเข้ามาเสริมนะเรามีอยู่3ตัวนะครับคอยช่วย
のんびりとした温度と、程よい弾力。握ってるだけで落ち着くな。
โอเค quest เราจะกลับไปส่ง quest ก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยเกมแบบภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะนี่เปิดเล่นบน Nintendo Switch ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังหาเกมอยู่แต่ว่าน้องเบิ้มเกิน
周辺の
<laughs> ไม่น้องมันเบิ้มจังวะเฮ้ย
休息が可能です。
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นยังไง สวยครับมาแล้วโอเคเราจะได้เริ่มปรุงยาตอนนี้แหละบ้ากะ โอเค อ๋อออกแบบโต๊ะทำงานนะท่านผู้ชมนะ
何個か作っておこうかな。
โอเคหาของมาคราฟใช่ไหมเนี่ย E confirm นี้ ยังไงต่อ โอเคเดี๋ยวสร้างไปที่เก็บของนะท่านผู้ชมนะ ไหนอ๋อสร้างเคาน์เตอร์สร้างเคาน์เตอร์
どの家具にしようかな。
อันไหนเคาน์เตอร์ นี่ไงเคาน์เตอร์
これでいいかな。
โอเค
何個か作っておこうかな。
ก็สร้างแล้วนี่ไงคนดู แล้วไงต่อ กดปุ่ม Q อ๋อปุ่ม Q เหรออ๋อปุ่ม Q ค้างไว้ building ตรงนี้
模様替えしよう。
นี่ไงปุ่ม Q building แล้วก็วางของนะครับกดลูกกิ้งเพื่อหมุนได้นะท่านผู้ชมนะ โอเควางไว้ตรงนี้แล้วกัน เย้ วางของได้แล้วสวยมาเลยครับโอ้โหโนเมงเบิ่มจัด เฮ้ยกูอยากเป็นพระเอกในเกมอะ <laughs> บ้าเอ้ย ไป ลุยกันต่อลุยกันต่อ โอเครู้เรื่องครับ มาอุ้ยแต่ภาพสวยมากเลยนะคนดูเกมเนี่ย ภาพถือว่าแบบใช้ได้เลยนะฮะ โอเคมันให้เราไปมุมนี้ต่อนะครับมันให้เรายิงไอ้พวกหินนี้แน่เลย
これでよし。
ใช่ไหม จริงๆด้วยเก็บไอรอนนะครับกดที่ขวานะครับยิง
そこ。
สวยกดที่ขวานะเล็งคลิกซ้ายยิงพูดผิด แล้วก็
何持ってたかな。
ทำอะไรครับ โอเค make ammo เหรอกดอะไร make ammo
何持ってたかな。
อ๋อเราต้องสร้างลูกกระสุนปืนขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ ไปสร้างที่ไหนละที่นี่
よいしょ。
เราต้องกลับไปที่นั่นเหรอ
一休みしつつ、荷物の整理とかしたいな。
ออกมาที่เคาน์เตอร์นะท่านผู้ชมนะ ดูของพวกนี้ได้นะครับโอเค very good เดี๋ยวเราจะทำยังไงสร้างของ photo mode โอ้มี photo mode ด้วยว่ะคนดูเอาอะ เอาเรื่องจัดคนดูนะ ไม่เอา
取っておけば、いつか思い出になるかな。
กด R กระเป๋าเหรอ quest ดูสิ เนี่ยมันบอกว่า make regular ammo มันทำยังไงวะ make regular ammo กดสร้างยังไงอะคนดู อันนี้หรือเปล่า
何持ってたかな。
กระเป๋านี่ไง confirm อ๋อนี่หรือเปล่าคนดู
そろそろ移動しないと。
เดี๋ยว 1 2 3นี่ไง นี่ไงมันจะมีบอกไว้อยู่นะท่านผู้ชมนะ เย่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
周辺の安全を確認。
ผมกำลังเดินหาเจ้าตัว
拘束が可能です。
ที่สร้างอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ไม่ใช่นี่เป็นกล่องนี่ไม่น่าใช่ผมว่าคิดว่าน่าจะต้อง
何にしよう。
สร้างตู้อันนี้ขึ้นมาแน่นอนเลยเนี่ย
何個か作っておこうかな。
หนึ่งอันโอเค สวย โต๊ะทำงานนะท่านผู้ชมนะ น่าจะใช่นะครับคนดู ปึ๊บ
快適な感じにしたいな。
ไหน อันนี้แหละน่าจะเป็นโต๊ะทำงานนะคนดูนะ นี่ สวย finish ครับเรียบร้อยอาจจะต้องมาสร้างที่นี่หรือเปล่านี่
どの壁にしようかな。
เอ้ยโต๊ะทำงานเรามีแล้วนี่มาเคาน์เตอร์เมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมคนดู เนี่ย <laughs> มันอันเดียวกันนี่มา
何にしよう。置けそうな数は。
ดูก่อนนะครับคนดูเลื่อนดูก่อนว่าเราต้องสร้างอะไรได้ โอเคโคมไฟนี่สว่างไสวเลยนะท่านผู้ชมนะ เลข3เลข1คืออะไรวะ เอ๊ะแต่ quest มันบอกให้เราไปไหนอ่ะมันบอกให้เราสร้างกระสุนปืนใช่ไหมแต่ว่าทำไมมันไม่มีบอกเลยว่าเราต้องกดทำยังไงอ่ะ คนดู
マナに近いけど、
โอเคเก็บไว้ก่อน
それとは別の不思議な力を感じる。どれにしよう。
อ๋อนี่เฮ้ยเมื่อกี้นี่ผมกดโดนอะไรวะ
周辺の安全を確認。
เมื่อกี้นี้กด
どれにしよう。
Q ใช่ไหม โอเคกด
どれにしよう。
Q กด Q นี่ อันนี้อะไรเนี่ยถุงมือว่ะเฮ้ยเอาไปทำอะไรได้วะถุงมือ กด E
ひとまずはこれで大丈夫かな。
กด I ดูของกดอะไรกด Q ใช่ไหม กระเป๋ากด R นะเปิดกระเป๋า
何持ってたかな。
โอเคเราสร้างกระสุนมาแล้วทีนี้ทำไงต่อเกรเทอร์พินวินเหรอพินวินอยู่ตรงไหนวะนี่ไงนี่ไงเนี่ยมาละ โอเคพินวิน ปึ๊บเก็บของครับสวย เย่ very good เฮ้ยโอ้โหเอาสิ สักหน่อยนี่กดเลข1เลข2นะเป็นการใช้ skill นะท่านผู้ชมนะของเราแต่เรามีตัวช่วยอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับนี่อาริกาโตดอกกาโซดอกกาดีมาคนดู มาไอตัวนี้อีกกำจัดแถวนี้ก่อน
当然できてます。
โอ้คนดูผมไม่ต้องทำอะไรอะแค่นั้นแหละ <laughs> ทีมเรามันโหดอยู่แล้วนะครับคนดูนะ โอเค เรากลับไปนะครับ หาเอเทอรี่นะ
一休みしつつ荷物の整理とかしたいな。
เอเทอรี่เอเทอรี่นะผมอ่านผิดหรือเปล่าเอเทอรี่ นี่มี cutscene ให้ดูด้วยนะเกมนี้ เอาละ ว้าว
いいの？
มันโอเคนะ
うん、ありがとう。
น่าจะอย่างนั้นเลยนะ
とりあえず最低限の準備は整ったと思う。
โอเค skip เลยคนดูผมไม่ดูแล้วไป ทีนี้มันให้เราทำอะไร
どれがいいかな。
วิอะไรอันนี้ tutorial อ๋อทำอาวุธเหรอ โอเคเลือกอันนี้ก่อน
どうしよう。
ว้าว ได้ยานะครับปรุงยามาแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย มันคืออะไรนี่อันนี้
使う材料は。
พินวิน complete สวย เอายามาใส่นะครับ เลือกตรงนี้
使う材料は。
โอเค
材料はあったかな。
เรากำลังปรุงยาอยู่นะท่านผู้ชมนะ e confirm สวย นี่อะไรวะน่า โอ้โห level up ครับ
調子で集めよう。
โอเค start ครับ
こんな感じかな。
yes ยาฮูมาแล้วจ้า นี่ อะไรอ่ะ หนูปรุงยาเหรอเออ
よし、
สวยมันคืออะไรอะน้อยเนาะ
うまくできたかな。
โอ้โห skip กู skip ก่อน แม่งเบิ่มเกินคนดู
ともかく
อันนี้ยังมืดค่ำอยู่นะท่านผู้ชมนะ
さっきの。
ตัวเกมยังภาพยังไม่ได้ใสสว่างใสเคลียร์นะเพราะฉะนั้นต้องรอก่อน ไปคนดูทีนี้มันให้เราลงไปข้างล่างนะครับ โอ้ลงไปไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Monster Nest นะไปล่า Monster Nest แน่นอนเลยนะนี่มันเขียน Monster Nest นะ เราสามารถเก็บของตามรายทางอะไรพวกนี้ได้นะฮะคนดู โอเค โอ้ยภาพ เอาว่ะ มาเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก่อน มันน่าจะให้เรามาจัดการแถวนี้แน่นอนเลยนะ ถ้าเราเดินชนนี่มันจะแบบได้สู้เลยนะท่านผู้ชมนะแบบเนี้ยอย่า
少し離れよう。
สวยโอ้โหทำไมมันจบไวจังวะทีมเรามันโหดจังเลยวะคนดู จบไวเกิน มาเลยจับ
この辺りで試してみましょう。
skip ฮะเฮ้ยได้สู้กับตัวใหญ่ว่ะมา โอเค destroy C switch อ๋อ C เป็นการสวิตช์เลือก1 2 3ได้นะอย่างนี้นี่สวิตช์ตัวได้โอเค โอเครู้เรื่องครับมาสล็อต2 change กด T เหรอ
いろいろ使ってみよう。
โอเค แล้วกดตรงนี้ใช่ไหม ใช้ item นะท่านผู้ชมนะ มาดิ What the heck
こうだ。
สวย มาตัวต่อไปนะครับ
何か来る。
เฮ้ยกระโดดลงมาก่อนครับ
ちょっと離れるね。
สวิตช์ก่อน
この
เอาล่ะคนดูไป ลุยกันต่อเว้อมาแล้วนะคนดู นี่เกมมันยังไม่เช้านะท่านผู้ชมนะ เว้อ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  ทีนี้มันให้เราไปตรงไหนต่อฝั่งนู้นนะครับ300กว่าเมตรนะท่านผู้ชมนะ วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน อุ้ยภาพสวยมากเลยนะคนดูผมพูดเลย
そろそろ定期メンテナンスの時期です。
โคตรสวยอะ
ユミヤ、準備を進めてください。
ไป
これを機に新しい機能をつけようと思うんだよね。
นี่เราสู้ถ้าเราไปเดินชน monster มันก็จะเป็นการสู้กับ monster เลยนะท่านผู้ชมนะ
炎の力を強めて暖房機能とか魔物への追撃機能とか。
เพราะฉะนั้นต้องระวังนะฮะ
やめてください。
โกบิกเตนเซ่อยู่
余計なことをする必要はありません。フラミーは今でも十分高性能です。
โอเค ไปนะครับคนดูลุยไปก่อนอุ้ยหินตรงนี้ผมเก็บมาสักหน่อยสักอันหนึ่งเดินลุยน้ำได้ด้วยนะเกมนี้นะฮะ เว้ยโอ้โหไปเดินตก มาเลยครับโอเควิ่งขึ้นไปก่อนนะฮะตอนนี้
一休みしつつ荷物の整理とかしたいな。
ยูฮู เดบัสไดอยู่ นี่มาแล้วมาคุยก่อนนะครับ กดชิปได้นะครับให้มันแบบเร็ว เป็นฟาสต์นะครับ คุยแบบเร็วจัดเลย มาว่ามาว่า โอเค กดไปก่อนครับ
圧強めだね、あの人。
เอาละไปกันต่อตรงไหนนะฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยว นี่มานะครับ
すみません。
ซิมิมาสี
そうだな。
พูดดีวะ โอเคคนดู เดี๋ยวเรามาคุย quest กันก่อนนะครับ มันบอกให้เราไป gather โอเคไปเก็บของฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชมนะนี่ demo มันปล่อยเล่นไก่เอ้ยเจอน้องหมาด้วยไหม คนดูเจอน้องหมาดา demo มันปล่อยให้เราเล่นไก่มากเลยนะคนดู ปล่อยให้เราเล่นโคตรไก่อ่ะ อันนี้ demo นะครับขุดนะมีระบบขุดด้วยนะครับอันนี้ โอเค very good เก็บตรงไหนต่ออ้าว เก็บไปใช่ไหมตรงนี้ มันบอกว่า fresh spring water ทำไง fresh spring water คืออะไร
何
ทำไงคนดู fresh spring water
作ろうかな。これでいけるはず。
อันนี้ผมหาของก่อน
ま、簡単なものならどこでも作れるし。
นี่หรือเปล่า
飲みやすさを考えて作る工程が一番難しいっていう。何持ってたかな？
ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคุณดู นี่มันให้เราทำอะไรวะ น่าจะ อะไรเกี่ยวกับน้ำสักอย่างนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้มันให้เราอาบน้ำหรือเปล่าใน Fresh Spring Water นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมAtelier นะผมอ่านถูกไหม Atelier Yumia นะครับท่านผู้ชมนะAtelier Yumia The Alchemist of Memorial นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวแบบว่าสาวปรุงยาประจนภัยนะครับต่อสู้แบบ turn based ได้ด้วยแล้วก็แบบaction RPG Open World นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ในล่างคำจะคลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า